อาถรรพ์ขุมทรัพย์ สมเด็จพระนเรศวรที่วัดป่าแก้ว เรื่องนี้มีหลักฐานและถูกเล่าขานกันนานแล้ว เป็นเรื่องจริงจากคำบอกเล่าของพระธุดงค์หลายรูป ที่เล่าตรงกันเกี่ยวกับขุมทรัพย์โบราณ มูลค่ามหาศาลภายในวัดป่าแก้ว หรือวัดไชยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้ตามประวัติกล่าวไว้ว่า เดิมเป็นวัดราช เรียกกันว่าวัดป่า ตั้งอยู่ในวัดบริเวณเดียวกับวัดสำคัญประจำนครอโยธยา คือวัดพนัญเชิง วัดมเหยง วัดกุดีดาว และวัดอโยธยา ครั้งถึงแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงให้ขุดศพเจ้าแก้วเจ้งไทย เชื้อพระวงศ์ที่เป็นอหิวาตกโรคตาย ขึ้นพระราชทานเพลิงที่วัดนี้ แล้วทรงซ่อมแซมบูรณะเจดีย์วิหาร ก่อนจะทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามว่า วัดเจ้าพญาไท ให้เป็นที่พำนักของพระพนรัตน์ซึ่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายอรัญวาสี และด้วยอาณาเขตของวัดที่กว้างใหญ่ ชาวบ้านจึงนิยมเรียกชื่อ วัดใหญ่ตั้งแต่นั้นมา จนล่วงมาถึงปีพุทธศักราช 1991 ถึง 2031 ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระสงฆ์ไทยคณะหนึ่งนำกันออกไปอุปสมบท แปลงเป็นสิงห์หนีนิกาย และศึกษาพุทธศาสนาณสำนักพระนรัตน์มหาเถระในลังกาทวีปสำเร็จแล้วกลับมาตั้งคณะป่าแก้ว ที่วัดเจ้าพญาไท จึงนิยมเรียกชื่อกันว่า วัดเจ้าพญาไทคณะป่าแก้ว ภายหลังเรียกเหลือสั้นลงแค่วัดป่าแก้ว และเปลี่ยนเป็นวัดใหญ่ไชยมงคลในปัจจุบัน วัดโบราณเก่าแก่ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลายๆวัดเป็นที่รู้จักดีในหมู่เซียนพระ และนักเรียนของเก่าแก่ ว่าจะต้องมีสมบัติมีค่ามหาศาลฝังไว้ใต้ดิน และแน่นอนว่าแต่ละที่จะต้องมีภูตผีที่เรียกว่าปู่โสม เฝ้าอยู่ คนที่เชื่อและขยาดในอิทธิฤทธิ์มักไม่กล้าเข้าไปยุ่ง แต่กับกลุ่มคนที่ชอบลักลอบเข้าไปขุด พวกนี้จะมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะกิเลสและความละโมบที่มีอยู่ทำให้ตามืดบอด มองไม่เห็นหายนะ และความตายจากคำสาปแช่งที่กำลังจะมาถึง วัดป่าแก้ว หรือวัดไชยมงคล ในอดีต มักจะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปักกลด แสวงหาความวิเวกอยู่เป็นประจำ สมัยนี้ เล่ากันว่า บริเวณวัดมีแต่ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น และเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายเช่นงูเหลือม งูจงอาง เป็นสถานที่อันตราย เปลี่ยวและยังลือกันว่าผีดุ จนชาวบ้านไม่กล้าย่างกายเข้าไป แต่ก็ยังมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ใช้สถานที่นี้เป็นที่ปักกลดท่าน คือหลวงปู่สีโห พระป่ากรรมฐาน ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์กรรมฐานแห่งภาคอีสาน หลวงปู่สีโห ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโล หลวงปู่ขาวอนานโย และหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัย แต่ไม่ชอบอยู่วัด เพราะท่านรักที่อยู่ตามป่า ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในทางวิปัสสนากรรมฐาน มากจนได้รับการยกย่องว่า มีเมตตา และมีพลังจิตแก่กล้า มีอำนาจแห่งอิทธิฤทธิ์และอภิญญา หลวงปู่สีโห ท่านเคยมาปรากฏอยู่ในวัดป่าแก้ว ใกล้กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างเฉลิมฉลองพระเกียรติ ภายหลังที่มีชัยแก่พม่า ขณะที่ท่านพำนักอยู่ ได้มีกลุ่มคนใหญ่พากันเข้ามาภายในวัด มองดูลักษณะคล้ายพวกโจร คนเหล่านี้ มาขอร้องให้หลวงปู่ ถอนกฎ ย้ายไปจากที่นั่น หลวงปู่ถามว่า เหตุใดจึงมาไล่ท่าน คนพวกนั้นตอบตามตรงว่า พวกเขาจะมาขุดทรัพย์ตามลายแทง แต่ไม่อยากให้หลวงปู่ร่วมรับรู้ด้วย และยังได้เล่าต่อไปว่า ภายในเขตกรุงศรีอยุธยานี้ มีลายแทงโบราณ บอกที่ซ่อนสมบัติไว้มากมาย ถึง713แห่ง พวกเขาขุดพบมาแล้ว5แห่ง และตามลายแทง ยังบ่งบอกไว้ว่า ในบริเวณรอบพระเจดีย์ใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวร สร้างนี้มีขุมทรัพย์อยู่ถึง27ขุม มีข้าวของเงินทอง และเพชรนิลจินดาอยู่มากมาย จากนั้น กลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้เอาสมุดข่อย ซึ่งเขียนด้วยอักษรไทยโบราณ มีรูปแสดงที่ตั้งขุมทรัพย์ใต้ดินในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ให้หลวงปู่ดู นอกจากนี้ ในสมุดข่อย ยังมีแผนที่แสดงขุมทรัพย์ต่างๆทั่วกรุงศรีอยุธยา อีกมากมายนับไม่ถ้วน และที่น่ากลัวก็คือ ภายในสมุดข่อย เล่มนั้นมีอยู่หน้าหนึ่งเป็นผ้าเยื่อไม้ซีดๆปรากฏคำสาปแช่งเอาไว้ โดยที่ไม่รู้ว่ากลุ่มโจรพวกนี้จะเห็นหรือไม่ เรื่องขุมทรัพย์รายรอบพระเจดีย์นี้เป็นเรื่อง ที่คนโบราณว่าไว้จริง ซึ่งหัวหน้าแม่ชีท่านหนึ่งที่วัดใหญ่ชัยมงคล เคยเล่าให้ผู้เขียนฟัง ในสมัยที่ท่านเข้ามาอยู่วัดนี้ใหม่ๆนอกจากได้เห็นดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวร แล้วท่าน ยังเคยเห็นทองลุก ซึ่งเป็นไฟพเนียงพุ่งขึ้นไปบนฟ้า ตรงบริเวณหน้าพระเจดีย์องค์นี้ ซึ่งคนโบราณบอกไว้ว่า ถ้าเห็นลักษณะนี้แสดงว่า ใต้ดินบริเวณนั้น ต้องมีสมบัติฝังอยู่แน่นอน สำหรับที่มาของขุมทรัพย์เหล่านี้ ตามลายแทงโบราณ ได้บอกไว้ว่า เป็นมหาสมบัติอันล้ำค่า ของอดีตพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยา หลายพระองค์ ที่สมเด็จพระนเรศวร ทรงขุดพบ และนำมาฝังไว้ตามคำแนะนำ ของสมเด็จพระพนรัตน์ป่าแก้ว ผู้เป็นอาจารย์ของพระองค์ จุดประสงค์ก็คือ เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย แก้อาถรรพ์ดวงเมือง ที่ตกต่ำ ร่วงโรยมานาน ให้รุ่งเรืองขึ้น ในยุคสมัยของพระองค์ การขุดสมบัติของกลุ่มโจรในวันนั้น เล่าว่า มีการนำอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาทำพิธีด้วย มีการเสกไข่เสี่ยงทาย และพบไข่เป็นสีต่างๆ เช่นสีเหลือง แดง เขียว ดำ ซึ่งบอกให้รู้ว่า มีขุมทรัพย์ประเภททองคำ เพชรนิลจินดา และเงินตราโบราณอยู่มากมาย ทำให้พวกโจรดีใจกันมาก แล้วก็ช่วยกันทำการขุด เมื่อขุดลงไปประมาณ7 ฟุต ก็พบโครงกระดูก4โครง นอนหัวชนกันหันเท้าชี้ไปทาง4ทิศ และพอขุดลงไปอีก จอบกระทบกับพื้นคอนกรีตโบราณ ซึ่งเป็นหลังคาอุโมงค์เก็บสมบัติ จึงพยายามช่วยกันแซะ ปากอุโมงค์ให้กว้างขึ้น และน่าประหลาด ที่ภายในอุโมงค์นั้น มีกระแสลมแรงมาก พัดออกมาตลอดเวลา คล้ายมีพัดลมขนาดใหญ่ อยู่ข้างใน อาจารย์ทางไสยเวท ที่รวมทีมจึงทดลองเอาด้ามเสียมใหญ่ลงไป ปรากฏว่า เสียมถูกกระแสลมตีเศษเหล็ก กระจาย ทำให้แน่ใจว่าภายในหลุมนี้ มีหุ่นพยนต์ หรือหุ่นจักรพยนต์ ที่คนโบราณผูกไว้ สำหรับป้องกันขุมทรัพย์ หุ่นพยนต์ นี้ทำด้วยเหล็กกล้าเนื้อดี และคมกริบ เคลื่อนไหวด้วยกลไกที่ผลักดันจากแสง และอากาศที่อัดลงไป นอกจากนี้ ยังมีการปลุกเสกลงอาถรรพ์ ด้วยเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ หากจะทำลายก็ต้องแก้ด้วยเวทมนต์ แต่สำหรับกลุ่มโจรเหล่านี้ แม้จะมีอาจารย์ทางไสยศาสตร์ มาคอยแก้อาถรรพ์อยู่ ก็ยังทำได้ยาก เพราะขณะกำลังทำพิธีล้างอาถรรพ์ หุ่นพยนต์นั้น อุโมงค์ขุมทรัพย์ ก็ได้เลื่อนออกไป เสียงดังครืด เป็นที่น่าอัศจรรย์ หนำซ้ำ ยังมีดินถล่ม ลงมาถมปากอุโมงค์จนเต็ม เป็นการปิดไม่ให้คนเหล่านั้น ได้ล่วงล้ำเข้าไปอีก แต่ถึงจะเจออภินิหารซึ่งหน้าเช่นนี้ กลุ่มโจรก็ยังไม่ย่อท้อ ตั้งใจว่าจะขุดใหม่ในวันรุ่งขึ้น ดึกดื่นคืนนั้นพวกโจรกลับกันหมดแล้ว ได้ปรากฏร่างใหญ่โตของคนสี่คน ซึ่งไม่มีหัว มายืนอยู่หน้ากฎหลวงปู่สีโหทั้งหมด คือผู้ที่คอยเฝ้าสมบัติ ให้สมเด็จพระนเรศวร มาแจ้งให้หลวงปู่ทราบว่า กลุ่มโจรเหล่านี้ มาขุดพระราชสมบัติ สิทธิ์ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ที่ทรงสาปแช่งไว้ แล้วยังทำพิธีไสยศาสตร์ ทำลายข่ายอาถรรพ์ ที่พระครูปุโรหิต โบราจารย์ท่านทำไว้เสื่อมอีก เท่ากับเป็นการทำลายดวงชะตาของบ้านเมือง พวกตนจะมาเอาชีวิตไปให้หมด แต่ติดขัดว่า มีหลวงปู่อยู่ด้วย จึงมาแจ้งให้ทราบ แต่หลวงปู่สีโห ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีจิตเมตตา ท่านจึงได้ขอบิณฑบาตชีวิตคนเหล่านั้น ขอแค่ดัดนิสัยให้เข็ดหลาบก็พอ ทำให้วิญญาณทั้งสี่นิ่งอึ้ง และบอกว่า ต้องให้หลวงปู่ ลองพูดกับพญายมบาลเอง พวกเขาไม่มีอำนาจอะไร เพียงแต่ทำตามหน้าที่เท่านั้น พูดเสร็จ ก็เดินหายเข้าไปในองค์พระเจดีย์ หลวงปู่สีโห จึงเข้ายานติดต่อกับพญายมบาล เมื่อพญายมบาลเปิดบัญชีดู จึงรู้ว่า พวกขุดลักพระราชทรัพย์เหล่านี้ ดวงยังไม่ถึงคาดในตอนนี้ แต่กรรมหนักกำลังจะตามมาในไม่ช้า แต่ถึงอย่างไรพวกนี้ ก็ควรจะได้รับผลกรรม จากคำสาปแช่งบ้างจะได้หลาบจำ เป็นอันว่า ท่านพญายมตกลงจะไว้ชีวิตพวกโจร ครั้นรุ่งเช้า หลวงปู่สีโหตื่น ขึ้นจะไปส่งน้ำ เพื่อออกบิณฑบาต ก็ได้เห็นโจรกลุ่มนี้ กำลังนอนดิ้นทุรนทุรายเอามือกุมท้องบิดไปบิดมาด้วยความเจ็บปวด ขอให้หลวงปู่ช่วย ขณะเดียวกัน บนองค์พระเจดีย์ใหญ่ ก็เกิดเสียงดังครืน ทำให้ทุกคนหันไปดู เพราะคิดว่าพระเจดีย์จะถล่ม แต่แล้วก็พากันตกตะลึง เมื่อเห็นชายผู้หนึ่ง หล่นลงมาจากเจดีย์ พร้อมด้วยผีหัวขาดร่างใหญ่โต และพากันเดินหายไปทางกำแพงแก้วด้านทิศใต้ พวกโจรในที่นั้น ร้องอุทานด้วยความตกใจสุดขีด หลวงปู่จึงบอกว่า พวกเขาคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่จะมาเอาชีวิตพวกเจ้า พอได้ยินหลวงปู่พูดเช่นนี้ พวกโจรทั้งหมด ก็เกิดความกลัว ตาหูเหลือกลาน จนอาการปวดท้องกำเริบ ทำให้หมดสติไปตามๆกัน หลวงพ่อเห็นแล้ว ก็ยิ่งเกิดความสังเวช ที่เห็นโจรเหล่านี้ถูกลงโทษ เช้าวันนั้น ท่านจึงจาริกออกจากอยุธยาไป ปล่อยให้โจรเหล่านั้น นอนสลบไสล เฝ้าขุมทรัพย์ภายในวัดป่าแก้วไปตามยถากรรม ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ นั้นมีจริง หากใครไม่เชื่อคิดลบหลู่ ลองของก็เชิญพิสูจน์ได้ที่วัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดอยุธยา พอสมบัติมีค่ามหาศาล ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรณ ปัจจุบัน ก็ยังคงฝังอยู่ใต้ดิน รอบองค์พระเจดีย์นั่นเอง ซึ่งคงต้องรอผู้มีบุญวาสนาขุดขึ้นมา ใช้เป็นพระราชทรัพย์บำรุงแผ่นดิน และพระพุทธศาสนาในยุคต่อๆไป พระเจดีย์ชัยมงคลเป็นพระเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อ เป็นพระอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติ ในคราวยุทธหัตถีมีชัยชนะ สมเด็จพระมหาอุปราชาแห่งพม่า เมื่อพุทธศักราช 2135 เป็นปูชนียวัตถุสำคัญแห่งหนึ่งของชาติไทย เป็นนิมิตหมายของเอกราช เตือนใจให้ระลึกถึง ความกล้าหาญและความเสียสละ ของบรรพบุรุษ เป็นสัญลักษณ์แห่งอภัยทาน ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันเนื่องมาจาก ธรรมอันประเสริฐ แห่งพระพุทธศาสนา เรื่องขุมทรัพย์มีจริงครับ เพียงแต่ว่าอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง แต่ประวัติศาสตร์ แล้วยังไม่มีการขุดหาอย่างเป็นทางการ มีแต่พวกลักลอบเข้าไปขโมย และก็มีอันเป็นไปทุกครั้ง